ไม่ได้มุสาวาปึ้ง คำสัตย์ปึ้ง เพียงวิบปึ้ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามเช็คอินค่ะ แม้ตอนนี้ค่ะ ขออินเทรนด์ไปกับคอนเทนต์ของพี่ๆกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส กันหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้ว เดือนแห่งสีสัน Pride Month เทศกาลแห่งมิตรภาพนะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่สยามพารากอนค่ะ สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่รวมไปถึงไอคอนสยามนะคะ เขาก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ วันนี้ค่ะไอซ์และรายการสยามเช็คอินนะคะ ก็เลยจะขอชวนเพื่อนๆ มาร่วมเฉลิมฉลองไปกับงาน The Celebration Right to Love งาน Pride ระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ค่ะ งานมีตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ที่สยามพารากอน มาเริ่มต้นเดือนแห่งสีสันกันที่นี่เลยค่ะ ร้าน KINOKUNIYA ที่จะให้ทุกคนได้ร่วมเฉลิมฉลองไปกับเดือนแห่งความภาคภูมิใจ ด้วยหนังสือที่ร้านเนี่ยค่ะเขาคัดสรรมาให้แล้วว่าจึ้งแน่นอน ในร้านนะคะเขาก็จะมีโซนที่เป็น display จัดหนังสือที่ร่วมรายการ Pride Month ไว้ให้มีหลายหมวดหมู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนิยายวรรณกรรมเยาวชนหรือว่ามังงะนะคะ มีมาครบเลย มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีน เดี๋ยววันนี้ค่ะไอซ์จะคัดสรรมาให้นะคะ ว่าเล่มไหนกำลังฮอตกำลังมาแรงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ Nick and Charlie จากผู้เขียน Alice Oseman เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความรัก การเติบโต และการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของวัยรุ่นสองคนที่เติบโตมาด้วยกันในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเรียนรู้ ผ่านความสัมพันธ์ของพวกเขา ผู้อ่านจะได้เดินทางไปพร้อมๆ กับการค้นพบและการยอมรับในความแตกต่างทั้งในตัวเองและคนรอบข้าง เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่จะพูดถึงความรักของนิกและชาลีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงธีมของการเป็นตัวของตัวเอง ความเข้าใจและการสนับสนุนที่พวกเขาได้รับจากครอบครัวและเพื่อนๆด้วยค่ะ Heartstopper เล่ม ห้า จากผู้เขียน Alice Oseman นิยายภาพ แอล จี บี ที คิว ที่ขายดีที่สุด ชีวิต ความรัก และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราเล่มที่ ห้า ของซีรีส์ Heartstopper กราฟิกโนเวลที่รวมศิลปะและความงดงามของช่วงวัยรุ่นไว้ในเล่มด้วยภาพวาดที่น่ารักและเรื่องราวที่ตรงไปตรงมา แต่ลึกซึ้ง หนังสือเล่มนี้ได้แตะต้องหัวใจของผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกเลยค่ะ จากหนังสือสู่ภาพยนตร์ที่อื้ออึงและฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง ตอกย้ำความสำเร็จอย่างถล่มทลายด้วยการที่หนังสือ Red White and Royal Blue จาก Casey McQuiston นักเขียนที่โด่งดังเป็นพลุแตก ทำให้มีคนตามหาซื้อหนังสือเล่มนี้กันที่คิโนคุนิยะเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ละเล่มเนี่ยไม่รู้จะอวยยังไงเลยค่ะ ต้องขอยกทั้งสามเล่มนี้นะคะ ให้ขึ้นหิ้งหนังสือที่ควรค่าแห่งการอ่านเลยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังรอซื้ออยู่นะคะ ตอนนี้มาซื้อไปอ่านกันแบบฟินๆได้แล้วค่ะ ที่ร้าน KINOKUNIYA ชั้นสาม SIAM Paragon ค่ะ มาเอาใจชาวสีรุ้งสายแฟร์กันต่อนะคะ ด้วยแว่นตาจากร้าน WALTZ ร้านที่รวบรวมแว่นตาหรูระดับ Luxury ไว้มากมายเลยนะคะ ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันการใช้งาน และยังมีดีไซน์ที่เก๋ตามเทรนด์แฟชั่นสุดๆ ไปเลยค่ะ พร้อมควบคุมดูแลโดยจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และยังมีบริการหลังการขายที่ดูแลลูกค้าทุกระดับนะคะ ที่ร้าน WALTZ เท่านั้นค่ะ แว่นที่ไอซ์อยากจะแนะนำให้ชาวสีรุ้งใส่ไปเฉิดฉายใน Pride Month นะคะ ก็คือแว่นจากแบรนด์ Kuboraum แว่นสไตล์ยูนิเซ็กรุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเสนอความชิคไม่ซ้ำใครและที่สำคัญนะคะ แบรนด์ Kuboraum จากร้าน WALTZ เป็นร้าน Exclusive ที่ได้สิทธิ์จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ เป็นแว่นที่จะไม่มีคำว่าคอลเลกชันมาจำกัดอิสระในการออกแบบแว่นแต่ละรุ่นเลยค่ะ เป็นยูนิเซ็กซ์ด้วยนะคะ เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ จนไม่ต้องมีอะไรโลโก้มาให้สังเกตก็คือเรารู้เลยว่าเป็นแว่นของแบรนด์นี้ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าถ้าใครใส่แล้วก็จะต้องรู้สึกโดดเด่นสุดๆ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจแว่น Kuboraum และแว่นแบรนด์ชั้นนำของโลกอย่าง Lindbergh Shark Merry Mage Tita Matsunaka ที วี อาร์ Meba Cartier Chrome Hearts และแบรนด์อื่นๆ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้แล้วค่ะที่ Walls สยามพารากอนชั้น สอง ค่ะ
หลังจากที่เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ กับ Adidas Brand Center สยามพารากอนช็อป Adidas บนแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพที่ที่รวบรวมสินค้าจาก Adidas Sport Performance Adidas Original และยังมีมุมพิเศษด้วยนะคะสำหรับสินค้า Adidas by Stella McCartney สำหรับสายแฟร์นะคะ ให้ช็อปกันได้เต็มที่ไปเลยค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับตัวตนที่แตกต่างนะคะ แล้วก็เป็นการสนับสนุนให้กับความหลากหลายทางเพศ ด้วยคอลเลกชัน Pride ปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Adidas นะคะ เขาออกแบบโดย Pabllo Vittar ค่ะ เป็น Drag Queen ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มีฝีมือทางด้านการร้องเพลงและแต่งเพลงด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ที่สวมใส่นะคะ ได้แสดงตัวตนในแบบของตัวเองค่ะ กับคอลเลกชันที่ชื่อว่า Adidas X Pabllo Vittar Pride นั่นเองค่ะ อย่างเช่นชุดนี้นะคะ กระโปรงผ้าตาข่ายเนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากชุดว่ายน้ำของชาวบราซิลนั่นเองค่ะ กางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะเป็นผ้าโปร่งสบายๆแบบนี้ เขาก็จะมีความเก๋ไก๋ด้วยเส้นแถบนี้ค่ะ และนอกจากเสื้อผ้านะคะ ในคอลเลกชันนี้เขาก็ยังมีนี่ค่ะ มาใส่คู่กันได้เลย กับรองเท้ารุ่น Pride Adifoam Stand Mill พี วี ค่ะ เป็นสีเมทัลลิกแบบนี้นะคะ เก๋มาก สามารถมาช็อปคอลเลกชัน Adidas X Pablo Vita Pride ได้แล้ววันนี้ค่ะ ที่ SIAM Paragon ชั้น สอง นะคะ ช่วง Hot Item ให้คอกาแฟดื่มด่ำกับกาแฟ Limited Edition รสชาติใหม่ และเติมเต็มบรรยากาศฤดูร้อนนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่จาก Nespresso ค่ะ เริ่มต้นที่เครื่องชงกาแฟ Original Line ของ Nespresso รุ่น Essenza Mini Pantone Limited Edition เครื่องชงกาแฟแคปซูลสำหรับใช้ในบ้านที่มาในสี Mandarin Orange โดยสีสันสดใสนี้ได้แรงบันดาลใจจากไลฟ์สไตล์สุดหรูในแถบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ มาสร้างโมเมนต์ดีๆในการดื่มด่ำกาแฟไปกับดีไซน์สุดมินิมอลของเครื่องชงกาแฟ Nespresso รุ่น Vertuo Pop Pantone Limited Edition เครื่องชงกาแฟจาก Vertuo Line ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่สะดวกสบายในการสกัดกาแฟเพียงแค่กดปุ่มเดียว พร้อมนวัตกรรมอันชาญฉลาดในการอ่านบาร์โค้ดด้านหลังแคปซูล เพื่อเลือกปริมาณน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะ และชิ้นสุดท้ายค่ะ เครื่องชงกาแฟแคปซูล Nespresso Vertuo Pop ที่มอบประสบการณ์การดื่มกาแฟในสไตล์ที่หลากหลายให้แก่คุณ ด้วยขนาดปริมาณกาแฟทั้งหมด สี่ ขนาด จากการสกัดกาแฟด้วยเทคโนโลยี Centriffusion ทำให้เกิดฟองกาแฟเครมมาอันเนียนนุ่ม เพียงกดปุ่มเดียว เครื่องชงกาแฟมาพร้อมกับดีไซน์มินิมอลในสีสันสดใสทั้งหมด หก สีด้วยกันค่ะ คอกาแฟมาพบกับสินค้าจากคอลเลกชันใหม่ได้แล้วที่ Nespresso Boutique ชั้นหนึ่ง SIAM Paragon ค่ะ ช่วง Tasty Time วันนี้ค่ะ พามาลิ้มลองอาหารสไตล์อิตาเลียนแท้เมนูเด็ดประจำบ้านในวันวานจากฝีมือคุณยายในประเทศอิตาลี ตามแนวคิด Come la faceva la nonna หรือรสมือคุณยายกันที่ร้าน Mozza by Cocotte ชั้น G SIAM Paragon ค่ะ ช่วง Tasty Time ในส่วนของเมนูอาหารที่นี่นะคะ เขาก็จะมีหลากหลายมากๆค่ะ รังสรรค์โดยเชฟที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีวัตถุดิบที่เขาคัดสดใหม่ๆทุกวันจากฟาร์มด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ร้าน Mozza by Cocotte นะคะเขายังมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องชีส มอสซาเรลล่าชีสนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะมาใส่ในแทบจะทุกเมนูของที่ร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดพิซซ่าหรือว่าพาสต้าค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจค่ะที่ชื่อร้านนะคะ เขาชื่อ Mozza นั่นก็คือตัวย่อมาจากมอสซาเรลล่าชีสนั่นเองค่ะ โดยวันนี้ค่ะก็สั่งมาหลายเมนูเลยนี่ค่ะ ก็จะมี Truffle Tagliolini นะคะ Capri Serrano Pizza ค่ะ Tomato Confit and Balsamic Caramel Burrata ส่วนอันนี้ก็คือแซลมอนทาท่า Italian Sea Bass แล้วก็ Banana and Caramel Cookie ส่วนเครื่องดื่ม signature นะคะ ก็จะเป็น Alicia แล้วก็ Apple Garden ค่ะ แป้งมันนุ่ม ซอสมะเขือเทศที่ว่าเอาไว้ทาตรงหน้าพิซซ่าเขาก็รสชาติดีค่ะ Parma ham อร่อย ปลาแบบว่าสดมากเลยค่ะ อร่อย หวาน
และที่พิเศษสุดๆ ตลอดเดือนสีรุ้งเลยนะคะ นั่นก็คือเมื่อสั่ง Signature Drink หนึ่ง แก้ว ได้รับฟรีไปเลยค่ะอีก หนึ่ง แก้ว ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่าทางสยามพารากอนแล้วก็ตัวไอซ์นะคะ จะขอเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนความเท่าเทียม แล้วก็หลอมรวมความหลากหลายให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมต้อนรับเดือนแห่งไพรด์ที่สนุกสนานนี้ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะไอซ์และสยามเช็คอินหมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ